รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลก วันนี้เราอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกร เราจะพูดคุยของวิกฤตยูเครนในปี 2014 นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และตัวไครเมียเป็นตัวที่ กำหนดชะตากรรมของรัสเซียอย่างไร สักครู่กลับมาครับ
Ukraine's President Volodymyr Zelensky has accused Russian forces of committing genocide in towns near the capital. He described the war and talked of an
เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี
อาจารย์ครับเรื่องของวิกฤตยูเครนปี 2014 กำลังจะพูดถึงไครเมีย
ครับ
ซึ่งเป็นพูดง่ายว่า ทะเลน้ำอุ่นแห่งเดียว ของรัสเซียที่เป็นทางออกทางทะเลว่างั้นเถอะ
ครับทางทะเลดำ
ครับ เชิญครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับเราจะเห็นนะครับว่า ภายหลังจากที่ ระบบเศรษฐกิจสังคมการเมืองของรัสเซียเนี่ยล่มสลายในปี 1990-91 นะฮะประเทศที่
ครับ ช่วงที่โซเวียตยูเนียนล่มสลาย
ขับโซเวียตล่มสลายเนี่ยนะครับก็จะทำให้รัฐต่างๆนะครับที่เคยอยู่กับรัสเซียเนี่ยนะครับถึง14
เชิญต่อ ครับ
รัฐด้วยกันเนี่ยนะครับก็แยกตัวออกหมด
เป็นประเทศใหม่ไปเลย
ไปแยกตัวออกเป็นอิสระนะครับซึ่งประเทศเหล่านี้นะครับเราก็ดูนะครับว่า รัสเซียเนี่ยสูญเสียดินแดนไปเยอะมากนะครับ
อืม
นะกลุ่มแรกก็คือในกลุ่มยุโรปตะวันออกเนี่ย
อ่า
เราก็จะพบว่าลัตเวียเอสโตเนีย และก็ลิทัวเนีย
อืม
นะสามนี่แยกออกก่อนเลยแรกๆเลย
อ่าอ่าอืม
แล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มที่อยู่ในทะเลบอลติก
อ่า
นะก็มียูเครนเนี่ยนะครับเบลารุสแล้วก็มอลโดวา สามรัฐนี่ก็แยกออกไปอีก
ครับ
ส่วนรัฐที่อยู่ ในคอเคซัสก็มีจอร์เจีย อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจัน
อ่า
และกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือรัฐที่อยู่ในเอเชียกลางเซ็นทรัลเอเชียอันนี้ก็ได้แก่คาซัคสถานนะเคอร์กิสถาน ทาจิกสถาน อูเบกิสถาน
อุซเบย์
และก็เติร์กเมนิสถานนะครับรวมแล้ว
เติร์กเมนิสถานอ่า
14 รัฐ
เออ
แยกไปหมดเลย เพราะว่ารัฐเหล่านี้เขาถือว่าเขาเป็นรัฐชนกลุ่มน้อย นะฮะแต่ว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ยก็มีชาวรัสเซียอยู่สมัยที่รวมกับรัสเซีย
อ๋อครับ เออ
โดยเฉพาะอย่างที่ในยูเครนเนี่ยนะครับมีชาวรัสเซียอาศัยอยู่ในยูเครนเนี่ยนะครับ
เออเออ
ถึง 17 ล้านคน
โอ้
นะครับนะฮะแต่ว่าเมื่อรัฐต่าง
อันนี้นิดเดียวนิดหนึ่งอันนี้เข้าใจว่าเป็นปัญหาอันหนึ่งที่ปูตินบอกว่า
ใช่
คนรัสเซียเหมือนกับไม่ได้รับการเรียกว่า not being treated equally
ใช่ไม่ได้รับการปฏิบัติ
ไม่ได้รับความเสมอภาคเสมออย่างเสมอภาค
กับ
จากชนชาวยูเครนกลุ่มยูเครนใหม่ว่างั้นเถอะ
ชาวยูเครนใช่ครับ ใช่ ครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่สำคัญ
อันนี้เป็นประเด็นอันหนึ่งที่เขาพูดง่ายๆเขาจะปกป้องชนชาติรัสเซียด้วยอ่ะเชิญต่อ
ใช่ ใช่แล้วในที่สุดก็ต้องการจะแบ่งแยกดินแดน
อ่าฮะ
ที่ชาวรัสเซีย อาศัยอยู่ในยูเครนออกมา
อ่า
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า
อืม
ประเด็นปัญหายูเครนเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2014 แล้ว
ครับครับ
นะเพราะว่าเหตุเกิดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าตราบใดที่ผู้นำยูเครนเนี่ยมีนโยบายที่เราเรียกว่าสนับสนุนรัสเซียหรือโปรรัสเซียเนี่ยรัสเซียก็ไว้วางใจได้
อืม อืม
นะฮะรัสเซียยูเครนคงไม่เป็นศัตรู
อืม
นะครับแต่ ในที่สุดเนี่ยครับในปี ต้นปี 14เนี่ยก็ผู้นำของยูเครนเนี่ยนะครับก็คิดที่จะ ออกห่างจากรัสเซียพูดง่ายๆนะครับเขามีผู้นำที่เป็นพวกชาตินิยมมากขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็มองเห็นว่า ต้องการจะมีความสัมพันธ์กับตะวันตกโดยเฉพาะต้องการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้
อืมอันนี้ความคิดนี้ตั้งแต่ปี2014แล้ว
ต้อง 2013 ด้ว้ยซ้ำไป
โอ อ๋อ
เพราะฉะนั้นปูตินเนี่ยซึ่งอยู่ในอำนาจมาเนี่ย 30เริ่มไม่ไว้ใจ
เริ่มไม่ไว้ใจละ เออ
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่ปูตินเนี่ยกลัวมากที่สุดเลยก็กลัวว่า
อืม
ไอ้คาบสมุทรไครเมียซึ่งรัสเซียเนี่ยนะครับหลังจากที่ยกให้ยูเครนไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ ยูเครนเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญาเพราะฉะนั้นไม่ต่อสัญญาให้รัสเซียเพราะฉะนั้นรัสเซียก็จะไม่มีท่าเรือในทะเลดำอีกต่อไป
พูดง่ายๆรัสเซียก็จะเหมือนกับถูกปิดล้อม
ถูกปิดล้อม
ไม่มีทางออกทะเลน้ำอุ่นด้วยที่เหลือมันเป็นอากาศภูมิอากาศหนาวจัด
ใช่ ข้างบนนี้เป็นเย็นหมด
ซึ่งเรียกว่าแทบใช้อะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่ง
อันนี้เรากำลังพูดให้เห็นภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
เรียกว่าเป็นแฟกต์จริงๆนะเป็นข้อมูลแท้จริงจริง
ครับ และนี่คือเหตุ
ไม่ได้เอียงใครอ่ะเชิญต่อฮะ
ใช่และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมเนี่ยนะปูตินจึงต้องในที่สุดนะครับในต้นปี
อืม อืม
14 ตัดสินใจนะครับส่งทหารยึดคาบสมุทรไครเมีย มาเป็นของรัสเซีย แล้วด้วยเหตุผลที่สำคัญอีกนะก็คือว่าปูตินเนี่ยก็สงสัยว่ายูเครนเนี่ยต้องการไปเป็นสมาชิกนาโต้ด้วยนี่ตั้งแต่ปี
อืม อืม
2013 แล้วนะฮะซึ่งอันนี้ก็ทำให้เนี่ยปูตินเนี่ยสงสัยและหวาดระแวงยูเครนตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นในที่สุดนะครับ ในปี 2014 เนี่ยรัสเซียนะครับตัดสินใจยึดไครเมียมาเป็นของรัสเซีย ทันทีนะยึดคืนมาจากยูเครน
ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเขาอยู่แล้ว
ใช่เดิมเคยเป็นนะครับนะฮะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์และตอนนั้นเราเห็นว่ายูเครนก็ไม่ทันระวังตัวนะฮะก็ถูกยึดไปหมดเรียบร้อยนะครับนะฮะแล้วแต่ว่าไอ้ปัญหาที่ปูตินหวาดระแวงเนี่ยนะครับว่าผู้นำยูเครนเนี่ยต้องการไปเป็นสมาชิกของนาโต้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะในที่สุดเนี่ยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะฮะในปีที่แล้วเนี่ยนะครับผู้นำคนใหม่ของยูเครนเนี่ยนะในเคเลนสกี้เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็มีความคิดอีกเหมือนกัน ว่าอยากจะไปเป็นสมาชิกของนาโต้
อืม
นะครับ อันนี้ก็จึงเป็นสาเหตุที่สำคัญ
อันนี้พยายามที่จะเอาใจคนกลุ่มใหม่ว่ะ
ก็คือเขาเป็น
Neo Russian อ่ะนี่ Neo Ukrainian อ่ะ
คือ ใช่ครับก็เป็นพวกชาตินิยม
อืม
แล้วก็ไม่ไว้วางใจรัสเซีย แล้วก็เห็นว่า
อืม
น่าจะไปเข้าข้างกับฝ่ายนาโต้ฝ่าย EU เศรษฐกิจจะได้เจริญเติบโตอะไรดีกว่า
อืม
นี่เป็นแนวคิดของ
อ่าอ่าอ่า
เคเลนสกี้
ครับ
นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยนะครับต่อต้านมาตลอดตั้งแต่ปี
อืม
2013 ที่เคยได้ข่าวแว่วๆแล้วนะครับว่า
อืม
ยูเครนเนี่ยอาจจะไปเป็นสมาชิกนาโต้
อืม
นะและจริงๆนะครับถ้าพูดกันนะตามหลักฐานที่ศึกษาเนี่ยนะครับนาโต้เองก็ตระหนักดี
อืม
โดยเฉพาะเยอรมัน
เนี่ย
นะไม่ต้องการให้ยูเครนเนี่ย
เยอรมันกับฝรั่งเศสพี่เบิ้มในกลุ่ม
ใช่เขาไม่ต้องการให้เข้าเลยไม่ต้องการเลยเพราะเขา
EU ก็ไม่เห็นด้วย พูดง่ายๆไม่อยากจะ เป็นศัตรู
สนับสนุนเพราะไม่อยากจะเป็นศัตรูกับรัสเซีย
เป็นศัตรูกับรัสเซียเพราะจริงๆแล้ว ความเป็นจริงต้องพึ่งก๊าซธรรมชาติพึ่ง
น้ำมัน
ว่าสิ่งพวกนี้เยอะแยะมากทั้งน้ำมันทั้งก๊าซธรรมชาติที่ผ่านยูเครนทั้งหมด
ใช่ใช่
รัสเซียไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรือว่ากลุ่มสหภาพยุโรปพึ่งหมด
ที่
อ่ะ
สำคัญก็คือประเทศนาโต้ที่เป็นยุโรปเนี่ยนะครับก็เห็นว่ารัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้มีนโยบายจะขยายอำนาจ
ครับ อ่า
เหมือนในอดีต
ครับ
สวัสดีครับ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า คาถาชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับผมนั้น นับวันนับวันก็สั้นลงทุกวันทุกวัน คาถาชีวิตที่ผมมานั่งคุยกับทุกท่านวันนี้นะครับ มันเกิดจากชีวิตประจำวันครับ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเวลาที่ผมเห็น เข้าใจเรื่องราวที่เกิดในชีวิตผมนั้น มันออโตเมติกกลับออกมาเป็นประโยค แล้วก็เป็นประโยคที่มันเกิดขึ้นมา ด้วยการที่ผมนั้น ไม่ได้ไปอ่านไม่ได้ไปศึกษาอะไรเลย นะครับ วันนี้ก็เกิดจากชีวิตที่ผมกำลังจะพูดว่าอย่ามองด้านเดียว เห็นไหมครับ ผมนั้น ในอดีตนั้น บางครั้งคิดไม่รอบคอบ ไม่เป็นรูปสามมิติเหมือนเช่นทุกวันนี้ คำว่าสามมิติเราก็จะต้องมองประโยชน์มองส่วนเสียมองผลกระทบ มองความยากลำบาก นะครับอันนี้ก็คือมองหลายๆด้านในชีวิตของเรา เราอย่าไปมองให้มันง่าย เราอย่าไปมองให้มันเรียกว่าดูแล้วมัน โดยที่เราไม่มีการเตรียมตัว นะครับมองเผื่อ ฉะนั้นการทำอย่างนั้นก็หมายความว่าไม่มองด้านเดียวหลายๆคนเนี่ยมุ่งมองไปด้านเดียวแล้วก็ไม่ได้คิดเผื่อแล้วมันก็จะประสบปัญหา นะฮะประสบปัญหา วันนี้ อย่ามองด้านเดียวนั้น ก็คือการที่มองในมุมกว้าง แล้วก็มองจุดดีจุดเสีย นะครับ แล้วก็อย่าไปทำให้คนอื่นเสียหาย อย่าไปสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น ฉะนั้นการไม่มองด้านเดียวนั้นทำให้เรานั้นมั่นคงขึ้นครับ ทำให้เรานั้นปลอดภัยขึ้น ทำให้เรานั้นเดินไปสู่ความสำเร็จ ได้ดีขึ้น แล้วในระยะยาวครับ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมั่นคงขึ้น นั่นก็คือเหตุผลที่ผม เกิดความคิดว่า ถ้าเกิดว่าเรามองด้านเดียว โอกาสเสี่ยงโอกาสผิดพลาด โอกาสที่เรานั้น จะมีปัญหาในอนาคตก็ย่อมสูงขึ้น ฉะนั้น ผมนั้นปัจจุบันนั้นมักจะทำอะไรหนึ่ง มักจะทำอะไรก็มองไกล และมองให้กว้าง มองหลายๆส่วน ของการเดินทางตรงนั้นว่ามีข้อดีมีข้อเสียมีข้อเสี่ยง มีผลกระทบ นะครับอะไรบ้างเพราะว่าโดยเฉพาะผมเองเนี่ยตอนเนี้ย อายุ 66 แล้ว นะครับถ้าเราเนี่ยผิดพลาด มันไม่เหมือนเด็กๆอะเวลาเราหกล้มเนี่ยเราก็ลุกขึ้นได้ อายุมากแล้วกระดูกก็เปราะ นะครับ เป็นสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถที่จะรับ ความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเราตอนแก่ได้ ฉะนั้นการไม่มองด้านเดียวก็ทำให้เกิดความรอบคอบ มั่นคงปลอดภัย ต่อชีวิตของเราต่อครอบครัวของเราแล้วก็ทำให้กับสังคมด้วย <coughs> เช่นกันขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าบางท่านว่าเนโตมันมีทั้งหมด 30 ประเทศสมาชิก
ครับครับ
ไม่ใช่โอเคสหรัฐใหญ่สุดละแต่ว่าสหรัฐเสียงเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่ครับโดยเฉพาะเยอรมันฝรั่งเศส
อนุโลมหรืออนุญาตให้ยูเครนเข้าไปร่วมในเนโตได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศในสหภาพยุโรปกลัวที่จะไม่อยากจะมีปัญหากับรัสเซียด้วยเพราะนั้นจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้อนุญาต
ใช่ครับ ไม่สนับสนุน
ไม่สนับสนุนนะฮะ
ครับครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้จึงเป็นประเด็นนะครับที่
ครับเชิญครับ อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่เกิดจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำยูเครนในปัจจุบันเนี่ยนะที่ดื้อรั้นจะเอายูเครนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกได้เพราะถ้าเราติดตามข่าวให้ดีนะ
อืม อืม
เราจะเห็นว่าโอเคคุณยื่นใบสมัครได้แต่ต้องรอการพิจารณานะและอาจจะใช้เวลาเขาพูดด้วยนะครับว่าอาจจะใช้เวลา
อ่า อืม อืม
นะครับแล้วเราเห็นว่าในระหว่างเนี่ยผู้นำรัสเซียเนี่ยก็ยื่นคำขาดแล้วว่าอย่าเข้าแต่เขาไม่ฟัง
อืม อืม
นะฮะเขาไม่ฟังนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าสร้างความ ไม่ไว้วางใจให้กับปูตินตั้งแต่
ไม่ไว้วางใจ
2013 มาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ก็ยังมีความคิดเรื่องพวกนี้ตลอดมา
ใช่นะครับ
เรียกหวาดระแวง
หวาดระแวงนะครับเพราะปูตินก็คิดว่ารัสเซียไม่ได้เป็นภัยต่อคุณอีกแล้วเนี่ย
ครับ เออ
นะ Warsaw Pact เนี่ยเราก็ล้มไปหมดแล้ว
ก็ไม่มีแล้วอืม
รัสเซียก็แตกแยกสูญเสียดินแดนไปเยอะแล้วแล้วคำถามว่าแล้วคุณตั้งนาโต้ไว้ทำไม
อืม
คุณเนี่ยแสดงว่านาโต้คุณจะมีองค์กรเพื่อจะ ลุกลานใช่ไหมขยายอำนาจ
อืม
จะยึดครองรัสเซียใช้มาหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามที่รัสเซียเขาถามได้
อืม อืม
เพราะว่านาโต้ตั้งมาเพื่ออะไร
อืม
ในเมื่อรัสเซียไม่มีศักยภาพที่จะไปบุก
อืม
นาโต้บุกยุโรปอีกแล้ว
ครับ
แล้วคุณตั้งนาโต้ไว้เพื่ออะไรรัสเซียยุบ Warsaw Pact ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่คือคำถามที่นาโต้ต้องตอบ
อืม
นะฮะและเป็นคำถามที่ผู้นำ ยูเครนเนี่ยน่าจะต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ยครับจึงต่อต้านตลอด
บางทีถ้าจริงเราคิดไม่ได้เฉยนะอาจารย์ ถ้าเนโต้ปฏิเสธ ตั้งแต่บัดนี้นะ
อ่า
แล้วก็เลิกว่าตอนนี้กำลังจะบอกว่าเริ่มผ่อนคลายในมาตรการแบบนี้ไม่ ยอมรับยูเครนเข้าสมาชิก
อืม
ผมว่าเรื่องนี้มีแต่ที่จะคลี่คลายลงได้อย่างง่ายดายเลยนะ
ใช่
แล้วก็ทั่วโลกไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องปัญหา โดยเฉพาะน้ำมันกับก๊าซ
อ่า
ที่มันขึ้นโดยมันมี psychological factor อยู่
ครับ
ด้วย 30-40% ที่เราพวกคนไทยเนี่ยหรือว่าคนในโลกนี้ต้องมารับภาระ ซึ่งไม่ควรจะเกิดเรื่องพวกนี้เชิญอาจารย์นะ
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นนะฮะผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องปัญหายูเครนเนี่ยนะครับต้นตอปัญหาจริงๆก็เกิดจากผู้นำยูเครนนั่นแหละ
อืม อืม
ที่คุณเนี่ยไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ ว่าดินแดนยูเครนเนี่ยถูกรัสเซียมองในแง่ของภูมิศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์
อืม
ว่ามันเป็นดินแดนที่เราเรียกว่ามีความสำคัญเป็น core area
อืมอืมอืม
นะเราใช้คำว่า core area
CORE เนี่ยนะอ่า
สำหรับ นะครับสำหรับ โซเวียตสำหรับรัสเซีย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่เข้าใจประเด็นนี้แล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่าในประวัติศาสตร์เนี่ย รัสเซียก็ถูกบุกโดยนโปเลียนโดย
โดยผ่านยูเครนทั้งนั้น
นะฮะแล้วก็โดยเยอรมันโดยฮิตเลอร์เนี่ยมาแล้ว2-3 ครั้งโดยผ่าน
เป็นพื้นที่ราบที่สะดวกที่สุด
ใช่ครับเสียดายนะครับที่ผู้นำยูเครนเนี่ยไม่ได้ตระหนักไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาถึงทฤษฎีภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
เนี่ยนะครับ
อันนี้คือสิ่ง
มันจึงทำให้เกิดปัญหาและในที่สุดเนี่ยนะครับนะผมอ่านบทความนักวิชาการที่วิจารณ์กันหลายคนเขาบอกว่าจริงๆปูตินก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
อืม
ที่จะบุกครั้งนี้
อืม
นะครับแต่ว่าเตือนแล้วไม่ฟัง
อืม
นะคุณเห็นว่ารัสเซียนะฮะก่อนจะบุกยูเครนใช่ไหมในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่แล้วเนี่ยรัสเซียก็ซ้อมรบเขาซ้อมรบให้นี่เป็นการเตือนอยู่ชัดเจนและสหรัฐก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่ารัสเซียคงจะเอาจริงแต่เขาไม่สนใจพยายามจะยื่นใบสมัครอยู่ได้อะไรแต่อะไรได้แล้วไม่สนใจคำเตือนของรัสเซียอันนี้จึงเป็นประเด็นที่ในที่สุดเนี่ยนะครับรัสเซียก็ตัดสินใจบุก
เขาแสดงออกหลายหนแล้ว อืม
นะและที่สำคัญมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเรียน ให้ทราบก็คือว่าในยูเครนเนี่ยนะครับมีชาวรัสเซียอยู่ถึง17 ล้านคน
นั่นน่ะสิ
นะครับเพราะฉะนั้น
ประชากร 40กว่าล้านใช่ไหมฮะ
ครับนะฮะ
เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
49 ก็ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นปูตินก็บอกว่าเราก็ต้องปกป้องคนเหล่านี้เพราะว่าชาวยูเครนก็เริ่มมีความคิดชาตินิยม
อืม เออ
ต่อต้านชาวรัสเซียในยูเครน
เออ เออ
นะซึ่งปูตินยอมไม่ได้
เออซึ่งเขาอยู่มาก่อนนะว่างั้นเถอะก็เป็นดินแดนของเขาอ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งใช่ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ปัญหานี้เราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าผู้นำยูเครนเนี่ยฟังคำเตือน
อืม
<laughs> สักนิดหนึ่งเนี่ยปัญหานี้ไม่เกิดหรอกครับ
เออ ถ้าเรามองเห็นอย่างผู้นำประเทศ ที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมองเห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามจริงๆอืม
และประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะในกรณีนี้มันไม่ใช่แต่รัสเซียเท่านั้นอเมริกาเขาก็มีจุดยุทธศาสตร์ของเขา
อืม
จำได้ไหมครับในปี 1962 เมื่อคาสโตรเนี่ยนะครับ เปลี่ยนคิวบาเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
นะฮะแล้วก็ถูกอเมริกาข่มขู่เพราะฉะนั้น คาสโตรเนี่ยก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากรัสเซียรัสเซียก็ให้นิวเคลียร์มานะฮะไม่รู้กี่ลูกนะฮะอาจจะ5 ลูก10 ลูก
อืม ต่อที่คิวบา ที่คิวบา
นะที่คิวบา
เออ
นะฮะรัสเซียเนี่ยให้คิวบา
นี่คือประวัติศาสตร์นะตอนนั้นทุกคนว่าสงครามโลกเกิดอีกแน่นอนเออ
1962 ใช่ แล้วปรากฏเป็นไง
แต่ด้วยความฉลาดของเคนเนดีนะ ที่ตัดสินใจ
แต่ว่าเราจะเห็นว่าผมก็ต้องว่าจะเป็นความฉลาดของรัสเซีย
เออ
เพราะรู้ว่าไม่ควรเผชิญหน้ากับอเมริกาในดินแดนที่ติดกับอเมริกาอย่างคิวบาอยู่เนี่ยนะครับไปอยู่ในแคริบเบียนติดกับฟลอริดาเลยนะฮะ
เออเออ ครับ ครับครับ ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียจึงยอมถอนออกมาโดยดี
เออ
นะเพราะว่าหลังจากที่รัสเซียเนี่ยเอากองทัพเรือมาล้อมคิวบาไว้หมดเลยเห็นไหมครับเขายอมถอยก็จบ
เออ เพราะไม่งั้นเคนเนดีก็บอกจะเอาไปตั้งที่โปแลนด์เหมือนกัน
ใช่เห็น
เพราะฉะนั้นก็ทำให้รัสเซียยอมอ่อนข้อในอดีตอย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า
ซึ่งโลกสบายใจขึ้นเยอะเลยตอนนั้นช่วงเคนเนดี
ใช่ก็จบไปเห็นไหมเพียงคุณจะเห็นนะครับว่า
อืม
นี่ก็คือการเมืองของมหาอำนาจอเมริกาก็ไม่ยอมให้ดินแดนเพื่อนบ้านเป็นศัตรู
เออ
เพราะฉะนั้นรัสเซียแน่นอนก็ไม่ยอมให้ไอ้ยูเครนเนี่ยเป็นศัตรูเช่นกัน
ใช่ เออ
อันนี้มันเป็นหลักที่
เออถ้าคิดถึง
ในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเรายอมรับกัน
นี่คือภูมิรัฐศาสตร์ที่เราชี้เห็นชัดจริงๆนะ
ใช่ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น
อะไรที่มาจ่อปืนอยู่ที่รั้วบ้านเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องการทั้งนั้น
นะ ใช่
เหมือนอย่างอดีตที่อเมริกาก็ไม่ชอบที่รัสเซียจะไปตั้ง
ครับ ฐานทัพในคิวบา
นิวเคลียร์ไปตั้งอยู่ในคิวบา
ครับ
ใช่ไหมมันเพราะคิวบากับฟลอริดามันเรียกว่า
ครับ ตรงกันข้ามกันเลยครับครับ
กั้นโดยทะเลเท่านั้นเอง ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
เราสามารถเปรียบเทียบกันได้เปรียบใช่
ชี้ได้ชัดชี้เห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
ระหว่างในอดีต
ครับ
ที่ ขีปนาวุธหรือปรมาณูก็ตามนิวเคลียร์ไปตั้งอยู่ที่คิวบา
ครับ
สหรัฐก็รับไม่ได้เหมือนกัน
รับไม่ได้
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเอานาโต้เข้าไปก็เหมือนกับเอาปืนมาจ่อที่ประตูบ้านเขาอะ ประตูรั้วเขา
ครับเขาก็รับไม่ได้
เขาก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
และอันนี้เป็นจุดต้องบอกว่าอันนี้เป็น strategic location เลยนะ
ครับ
ยูเครนเนี่ยเป็น strategic location ของรัสเซียเลย
ครับ
เป็นทางผ่านที่สะดวกที่สุดสำหรับตะวันตกหรือชาติที่คิดจะเข้ามารุกรานหรือปิดล้อม
ครับ ครับ
เขาก็จะถูกปิดล้อมเลยทันที
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงได้ความรู้ชัดเจนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ให้ความรู้ในมุมมองที่ เป็นประโยชน์และสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์วันนี้ขอบคุณอย่างนี้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือท่านอาจารย์สุรชัยแต่แน่นอนครับเราจะมาต่อกันต่อ เราจะกลับมาต่อในของวิกฤตยูเครนภาค 2 ในปี 2022 เนี่ยท่านอาจารย์มีอะไรที่จะสนับสนุนมีข้อมูล ติดตามให้ได้ครับสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิระเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมนะครับดูช่อง 5 กด 5 ติดตามย้อนหลังได้ทาง Merit TV Fanpage MERIT วัก TV นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องที่เป็นสาระเป็นสิ่งที่ท่าน น่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้จากท่านอาจารย์ ที่มีประสบการณ์และมองลึกมองละเอียดจริงๆวันนี้ลาไปแล้วครับพร้อมแต่ท่านอาจารย์สุรชัยศิริไกรขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ทุกวันนี้ในสังคมไทยเรามักจะได้ยินคำว่าจิตอาสาก็ดีจิตโพธิสัตว์ก็ตามแม้กระทั่งคำว่าจิตสาธารณะคำว่าจิตอาสาจิตโพธิสัตว์จิตสาธารณะสามคำนี้แท้ที่จริงก็มีความหมายอันเดียวกันนั่นแหละหมายถึงคนที่มีจิตเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์คนที่มีความสุข จากการได้ทำให้คนอื่นมีความสุข ใครก็ตามที่เบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ใครก็ตามที่มีความสุขจากการทำให้คนอื่นมีความสุขใครก็ตามที่มีความสำราญบานใจในการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นคนที่กำลังทำอย่างนี้ในทางพุทธศาสนาเราถือว่าเขากำลังทำบุญชนิดหนึ่งเหมือนกันเราเรียกว่าไวยาวัจจมัยไวยาวัจจมัยแปลว่าบุญที่เกิดจากการเสียสละบุญที่เกิดจากการขวนขวายช่วยเหลือคนอื่นในกิจการงานต่างๆที่สุจริตใครก็ตามมีจิตอาสาใครก็ตามที่มีจิตสาธารณะใครก็ตามที่มีจิตพระโพธิสัตว์พึงรู้พึงตระหนักเอาไว้เถิดว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางบุญเพราะคนที่ทำเช่นนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความเมตตาอาทรเป็นพื้นฐานอยู่ในเรือนใจ คนที่มีความเมตตาอาทรเป็นพื้นฐานอยู่ในเรือนใจจึงยินดีที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้อย่างเต็มใจเพราะฉะนั้นขณะที่ช่วยเหลือคนอื่นในทางกลับกันมันก็เป็นการฝึกหัดขัดเกลาตัวเองไปพร้อมๆกันยิ่งช่วยเหลือเขาจิตของเราจึงยิ่งสงบเย็นเหมือนที่ปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าการสลายอัตตาด้วยการรับใช้ปวงประชานับว่าเป็นมรรคาที่แสนประเสริฐหรือพูดสั้นๆว่าการรับใช้ปวงประชาเป็นวิธีสลายอัตตาที่แสนประเสริฐ